เชื่อไหมครับว่าลึกๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราทุกคนต่างก็พยายามตามหาสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือความจริงและความรู้ที่เราจะเชื่อถือได้จริง ๆ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ เราก็อยากจะรู้ว่าอะไรกันแน่ที่เป็นเรื่องจริง
แล้วคำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอะไรคือเรื่องจริง มันมีวิธีหาคำตอบแบบไหนกันบ้าง เอาละครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลย
ก่อนที่เราจะไปดูวิธีที่มันซับซ้อนซับซ้อนนะครับ เราลองมาเริ่มจากอะไรง่าย ๆ กันก่อน วิธีที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราทุกคนก็ใช้กันอยู่ทุกวันในการหาคำตอบให้ตัวเอง
อย่างแรกสุดเลยนะครับก็คือการเรียนรู้จากประสบการณ์ของเราเองนี่แหละ บางทีเราก็เรียนรู้แบบไม่ได้ตั้งใจ อย่างเช่นเผลอไปจับของร้อนๆ แล้วก็รู้เลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง หรือบางทีก็เป็นการตั้งใจลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอวิธีที่มัน work ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นการเรียนรู้ของมนุษย์เราเลย
อีกวิธีหนึ่งที่เจอบ่อยมากๆ เลยก็คือการเชื่อผู้รู้หรือ authority นี่แหละครับ ซึ่งผู้รู้ในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งความเชื่อที่ส่งต่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่น เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี หรืออาจจะเป็นการที่เราเชื่อข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ไปเลย ก็แหมมันง่ายแล้วก็ประหยัดเวลากว่ากันเยอะเลยนี่ครับ
แต่มันก็มีคำถามตามมาใช่ไหมครับว่าไอ้ประสบการณ์ส่วนตัวของเราเนี่ยหรือคำพูดของคนที่เราเชื่อเนี่ยมันจะถูกต้อง100%เสมอไปเหรอ คือประสบการณ์ของคนหนึ่งก็อาจจะไม่เหมือนของอีกคนหนึ่งก็ได้ หรือบางทีผู้เชี่ยวชาญเองก็อาจจะพลาดได้เหมือนกัน แล้วแบบนี้มันจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมนะ
มีสิครับ แน่นอนว่าต้องมี และนี่คือจุดที่เราจะยกระดับการหาความจริงขึ้นไปอีกขั้น จากวิธีแบบบ้านๆมาสู่การใช้เหตุผลอย่างเป็นหลักการ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่โอ้โห ทรงพลังกว่าเดิมเยอะเลยครับ โอเค พอพูดถึงการใช้เหตุผลเนี่ยนะครับ หลักๆ เลยมันจะมีอยู่ 2 ทางใหญ่ๆลองนึกภาพตามนะครับ แบบแรกเรียกว่าการอนุมานหรือ deductive อันนี้เปรียบเหมือนการมองจากภาพใหญ่ลงมาหาจุดเล็กๆ คือเริ่มจากกฎเกณฑ์ทั่วไปแล้วค่อยๆ สรุปลงมาที่เรื่องเฉพาะทาง ส่วนแบบที่2เนี่ยทำตรงข้ามกันเลยครับ เรียกว่าการอุปมานหรือ inductive คือเริ่มจากการเก็บข้อมูลเล็กๆ หลายๆ ชิ้น แล้วค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์จนกลายเป็นภาพใหญ่หรือกฎเกณฑ์ขึ้นมา
อ่ะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆเลย เริ่มที่การอนุมานก่อนนะครับ เรามีหลักการใหญ่ๆอยู่ว่า คนขอทานทุกคนเป็นคนจน ทีนี้เรามีข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งว่า ชูชกเป็นขอทาน พอเอาสองอย่างนี้มารวมกันปุ๊บ เราก็สรุปได้ทันทีเลยว่า ดังนั้นชูชกจึงเป็นคนจน เห็นไหมครับ มันคือการไล่จากกฎใหญ่มาสู่ข้อย่อยที่เฉพาะเจาะจงลงไป ทีนี้มาดูการอุปมานกันบ้าง อันนี้จะกลับด้านกันเลย คือเราเริ่มจากการสังเกตสิ่งเล็กๆ ซ้ำไปซ้ำมา เช่น เราไปเจอหงส์ตัวที่ 1 อ้าว สีขาว ไปเจอตัวที่ 2 ก็ยังสีขาวอีก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเจอเป็นร้อยเป็นพันตัว ก็ยังเป็นสีขาวอยู่ จากข้อมูลย่อยๆ ที่เราเก็บมาทั้งหมดนี่แหละครับ เราเลยตั้งเป็นข้อสรุปใหญ่ขึ้นมาว่า เอ๊ะ งั้นหงส์ทุกตัวก็น่าจะเป็นสีขาวนะ นี่แหละครับ คือการสร้างทฤษฎีจากสิ่งที่เราเห็นซ้ำๆ โอเค จะเห็นว่าการใช้เหตุผลทั้งสองแบบนี้ มันเป็นเครื่องมือที่เจ๋งมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากได้คำตอบที่มันน่าเชื่อถือจริง ๆ แบบที่ใครมาทำซ้ำก็ต้องได้ผลเหมือนกัน แค่เครื่องมืออย่างเดียวอาจจะยังไม่พอครับ สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คือกระบวนการที่มันเป็นระบบระเบียบครับ และกระบวนการที่ว่านั่นก็คือ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการสร้างความรู้ใหม่ๆ ในโลกยุคปัจจุบันเลย เป็นระบบการหาความจริงที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด แล้วกระบวนการนี้มันทำยังไง คือมันจะมีขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆเลยครับ 1. เริ่มจากการระบุให้ได้ก่อนว่าปัญหาของเราคืออะไร 2. ลองตั้งสมมุติฐาน หรือเดาคำตอบแบบมีเหตุผลดู 3. ก็ไปลงมือรวบรวมข้อมูลเพื่อมาพิสูจน์สมมุติฐานของเรา 4. เอาข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ และสุดท้ายขั้นที่ 5 ก็สรุปออกมาเลยครับว่าตกลงแล้วสมมติฐานที่เราตั้งไว้ตอนแรกมันถูกหรือผิด นี่แหละครับ คือเส้นทางสู่คำตอบที่เรามั่นใจได้ ทีนี้พอเราเอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าเนี่ยมาปรับใช้แบบจริงจังเพื่อหาคำตอบในเรื่องต่างๆ สิ่งนั้นแหละครับที่เราเรียกกันว่าการวิจัย ใช่แล้วครับ การวิจัยเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไปหาข้อมูลใน Google แล้วจบนะ แต่มันคือกระบวนการที่เป็นระบบที่อิงหลักการทางวิทยาศาสตร์เลย โดยมีเป้าหมายชัดเจนว่าทำไปเพื่ออะไร อาจจะเพื่อแก้ปัญหาบางอย่าง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจใหม่ๆ หรือเพื่อพัฒนาสังคมของเราให้ดีขึ้น พอมาเป็นภาคปฏิบัติของการวิจัยจริงๆ เนี่ยขั้นตอนมันก็จะละเอียดขึ้นไปอีกครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันก็คือการเอา 5 ขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละมาขยายความ เริ่มตั้งแต่การเลือกเลยว่าจะศึกษาปัญหาอะไร จากนั้นก็ต้องไปทบทวนดูก่อนว่า เรื่องนี้มีใครเคยทำไว้แล้วบ้าง แล้วค่อยมาออกแบบวิธีการวิจัยของเรา จากนั้นก็ลงมือเก็บข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล ตีความผลที่ได้ และที่สำคัญคือต้องรายงานผลให้คนอื่นได้รับรู้ด้วย แล้วคนแบบไหนล่ะที่จะทำเรื่องพวกนี้ได้ดี คือคนที่เป็นนักวิจัยเก่งๆเนี่ยนะครับเขามักจะมีนิสัยบางอย่างที่คล้ายๆกัน อย่างเช่น เป็นคนช่างสังเกต มองเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป เป็นคนช่างสงสัย ช่างถาม ไม่ยอมเชื่ออะไรง่าย ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เป็นคนที่รักการเรียนรู้ชอบแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา แถมยังเป็นคนที่จับประเด็นเก่งมากๆด้วย เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ฟังมาทั้งหมดนี้อาจจะมีคำถามว่าและกระบวนการที่มันดูยุ่งยากซับซ้อนทั้งหมดเนี่ยมันสำคัญยังไง เราทำวิจัยกันไปทำไม เรามาดูผลกระทบของมันกันดีกว่าครับ คือประโยชน์ของงานวิจัยเนี่ยมันมีผลกระทบในวงกว้างมากๆเลยครับ ในแง่ของวิชาการเนี่ยมันก็คือการต่อยอดความรู้ของมนุษยชาติให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ในแง่ของนโยบาย ข้อมูลจากงานวิจัยนี่แหละครับที่ช่วยให้ภาครัฐตัดสินใจแก้ปัญหาสังคมได้ตรงจุดมากขึ้น ส่วนในด้านเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงเลย นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งหลาย ก็มีรากฐานมาจากการวิจัยทั้งนั้น และท้ายที่สุดทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยมันก็ส่งผลกลับมาที่การพัฒนาสังคม และทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนดีขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เห็นพลังของการวิจัยกันไปแล้ว ตั้งแต่การหาคำตอบแบบง่ายๆ ไปจนถึงกระบวนการที่เป็นระบบ ก็เลยอยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ใช้การวิจัย เพื่อหาคำตอบให้กับปัญหาแค่หนึ่งอย่าง ปัญหาอะไรที่เราอยากจะหาคำตอบของมันให้เจอมากที่สุดครับ